สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่นะจ๊ะ น้ำตกหมูนะคะทุกคน ก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านโฮเด้งนะเนี่ย ลูกชิ้นยั่วๆนะจ๊ะ พอดีไปธุระตรงซอยเขาตะโลนะทุกคน ไปยื่นเอกสารสำหรับ ประกันนะทุกคนประกันชีวิตของเรานะ ตอนที่ป่วยอยู่ที่ เยอรมันนะคะทุกคนตอนที่ไปฉีดยาแล้วก็ แพ้ยาวัคซีนอ่ะทุกคน จอห์นสันนะทุกคนมาดื่มอันนี้ผลไม้ปั่นเราใส่แก้วพลาสติกนะ อืม ปั่น เมื่อเช้านี้นะทุกคน ดื่มสองรอบแต่เองหน่อยหนึ่ง มาทุกคนมาทานด้วยกันโหวันนี้อากาศร้อนมาก อืม สดชื่น มาทุกคนถึงบ้านก็กินเลยอะไรก็ต้องซื้อมากินที่บ้านนะทุกคนนะเดี๋ยวนี้นะ เนาะมาเด้อกินด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงแล้วเรียบร้อย เมื่อวานนี้ก็ไปหาคุณหมอมาอีกแล้วนะทุกคน ไปเช็ค พอดี ฟันฝั่งนี้ปวดนะ ตัดสินใจว่าจะให้หมอถอนออกเลยนะทุกคนแล้วก็เราจะใส่ฟันแบบ ที่ฝังฝังอะเนาะฝังเป็นฟันปลอมอะนะทุกคนเนาะ หมอไม่ทำให้นะทุกคนหมอบอกฟันยังไม่โยกไม่ทำให้แล้วคุณหมอก็ทำอะไร หลายอย่างนะแล้วก็ให้ยามากินโอ้โหแล้วก็ยังมีอาการปวดอยู่นะทุกคน ปีนี้เสียจะเงินหาหมอนะทุกคน หมอฟันนะ อืม อืม ถ้าทำทั้งปากนี่คงจะหมดเป็นแสนนะทุกคนฟันเนี่ยเนาะ ตอนนี้ก็ แสบปากไปหมดเลยนะทุกคน อืม ลูกชิ้นอร่อยสุด ก๋วยเตี๋ยวเรือของเราก็ผลิตภัณฑ์ของเราก็ออกมาแล้วนะทุกคน ก็เริ่มขายแล้วนะคะ แต่เราก็ยังไป เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนาะเจอก็ซื้อนะคะทุกคนพอดีไปจอดรถตรงเซเว่นนะเขาขายอยู่ตรงนั้นก็เลยซื้อมา เนี่ยทุกคนเนาะ คนเราจะผอมมันมันไม่ได้ผอมง่ายๆหรอกทุกคนพี่น้องจ๋าเอ้ยหิวตลอด อืม คนดูลูกโดด ข้าวเผาเรียบร้อย ยังไม่กล้ากินกลัวเผ็ด กินเส้นก่อนเนาะทุกคนเนาะ มาแซ่บด้วยกันด้วยจ้ะเด้อทักทายทุกคนจ้ะ คุณลุงก็ส่งวิดีโอมาให้นะหิมะตกนะทุกคนที่เยอรมันเนาะวันนี้เนาะ อากาศก็หนาวนะคะทุกคนเนาะ อืม อยู่ไกลกันเจ็บป่วยก็ต้องดูแลตัวเองนะทุกคน นี่ก็เจ็บเข่าด้วยนะเข่าข้างนี้เจ็บแต่ว่าเพราะว่าไปยกกระถางแล้วทุกคนยังไม่หายแต่ว่า ก็งดออกกำลังกายไม่ได้เนาะมันติดเนาะ อืม อืม ลูกชิ้น อืม ทุกคน พริก อืมอ่ะลองตั้ง อือหืออือหือ ไปแล้ว เอาไว้ขึ้นจมูก โอ้ยพี่น้องจ๋า ขึ้นจมูกปื้ดๆเลยพริกเม็ดเดียว หมูเป็นชิ้นจ้ะบางๆ อืม แซ่บปากไปหมด ทุกคน อืม เคี้ยวแรงก็ไม่ได้ต้องเคี้ยวเบาๆโอ้ยสงสารตัวเอง ผลไม้ ตอนนี้ปั่นได้อย่างเดียวนะทุกคนเคี้ยว เคี้ยวแล้วก็ มันเปรี้ยวมันอะไรแล้วมันก็ไป มีปัญหากับฟันของเราเนาะ แล้วแข็งก็เคี้ยวไม่ได้ก็ปั่น ในนี้ก็มีทั้งแอปเปิลเขียวนะแอปเปิลแดงมีกล้วยนะที่เราแช่แข็งไว้นะทุกคนแล้วก็มาปั่นรวมกันเนาะ แล้วมีอีก ส้มมีอะไรนะทุกคนในนี้เยอะแยะเลย อืมทุกคน โอเค มาทักทายแล้วก็มาชิมก๋วยเตี๋ยว หมูน้ำตกให้ดูนิดนึง ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะคะก็ คลิปตอนนี้ก็ทำออกไปเรื่อยๆสั้นบ้างยาวบ้างทำแบบ นะคะเนาะ ไม่มีคลิปอะไรให้ดูมากมายนะทุกคนเนาะโอเคนะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะบ๊ายบายค่ะพบกันใหม่ค่ะเช้าๆ